มิถุนายน สองสี่แปดเก้า เกิดเหตุการณ์สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทย คือในหลวงรัชกาลที่ แปด ต้องพระแสงปืนที่พระนลาฏเสด็จสวรรคต ขณะนั้นเข้าใจกันว่าหัวกระสุนฝังใน ต่อมาวันที่ สิบ มิถุนายน นายแพทย์หม่อมหลวงเกษตรพบบาดแผลที่ท้ายทอย ขณะเคลื่อนย้ายพระบรมศพ จนลือไปทั่วพระนครว่ากระสุนเข้าท้ายทอยทะลุหน้าผาก นั่นคือถูกลอบปลงพระชนม์ วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน กรมตำรวจส่งพระแสงปืนของกลางที่พบบนแท่นบรรทม มาให้ดร.จ่างรัตนรัตน์ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์ พร้อมจดหมายสอบถามมาสองข้อ คือปืนหมายเลข สอง ซี แปด หนึ่ง สี่ ห้า เก้า นี้ได้ใช้ยิงมาแล้วหรือไม่ และถ้าใช้ยิงแล้ว ในระยะเวลากี่มากน้อย เรื่องราวนิติวิทยาศาสตร์กับกรณีสวรรคตจะเริ่มต่อจากนี้ ท่านจะได้เห็นบุคคลทั้ง สิบสาม คนที่เกี่ยวข้องในคดีสวรรคต ได้แก่ จำเลยคดีสวรรคต สาม คน ประกอบด้วย นายชิสิงหเสนี จำเลยที่หนึ่ง นายเฉลียวปทุมรส จำเลยที่สอง นายบุตรปัทมสริน จำเลยที่สาม ทนายจำเลยและอัยการโจทก์ประกอบด้วย นายฟักณสงขลา ทนายจำเลย หลวงอรรถปรีชาชนูปการ อัยการโจทก์ นักวิทยาศาสตร์ นักเคมีนิติเวช และผู้เชี่ยวชาญ ประกอบด้วย ดร.จ่างรัตนรัตน์ นายแพทย์สิริติวยานนท์ นาวาเอกสมพันธ์บุญนาค องค์คณะผู้พิพากษาศาลอาญา หรือศาลชั้นต้น ห้าท่าน ประกอบด้วย พระนิติธานพิเศษ หลวงการุณนราธร นายวิจิตรอัครวิจิตรไกรฤกษ์ หลวงกำจรนิติสาร นายทวีเจริญพิทักษ์ ท่านจะได้รับรู้ข้อกล่าวหาของอัยการโจทก์ ข้อโต้แย้งของทนายจำเลย และข้อวินิจฉัยขององค์คณะผู้พิพากษา ในประเด็นการพิสูจน์พระแสงปืนของกลาง ที่วางอยู่ข้างพระวรกายบนแท่นบรรทม ผ่านภาพยนตร์แอนิเมชันแบบเข้าใจง่ายๆ เพื่อปูพื้นฐานอันสำคัญต่อการรื้อฟื้นคดีสวรรคต ซึ่งอยู่ในขั้นตอนไต่สวนคำร้องของศาลในขณะนี้ อย่าพลาดชมตอนต่อไปณช่องทาง Facebook และ TikTok นะคะ